ง่ายสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา Rookie Camper เหมือนเดิม แต่วันนี้พวกเราไปไหนไม่ได้นะครับ เนื่องจากติดโควิดนะครับ
อ่าใช่
ก็เลยแคมปิ้งมันซะอยู่ที่บ้านซะเลย ก็เนื่องจากไปไหนไม่ได้นะ เรามีของมารีวิวแล้วกัน ทำเป็นรีวิวของดีกว่านะ
อืม
เป็นนี่ครับ ตัวนี้เลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไร ไอตัวนี้ก็คือ Snowpeak Rainbow Stove นะครับ ชื่อมันบอกว่าเป็น stove ใช่ไหม ก็คือเตานะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำหน้าที่ได้3อย่างเลยนะ ก็มีอย่างแรกก็เป็นเตา เตานี่ก็จะเป็นส่วนด้านบนเนี้ยครับ ด้านบนมันจะเป็นที่วางหม้อ ส่วนตรงกลางจะเป็นตะเกียง เดี๋ยวพอเราจุดแล้วก็จะมีไฟออกมาให้แสงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็เป็นฮีเตอร์ ก็ให้ความร้อนกับเต็นท์หรือว่า วงสนทนาของเพื่อนๆได้นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าไอ้ตัวนี้จะคุ้มหรือไม่คุ้มนะ ราคาขายที่ไทยก็อยู่ที่ 17,500 ครับ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นตัว limited นะ สีดำจะเป็นปี limited อยู่ตรงเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นของปี 2020 เพราะงั้นตอนนี้มันก็จะไม่ 2019 สิ 2020 จะเป็นสีขาวนะ ตอนนี้มันก็จะไม่มีขายแล้วครับ สำหรับขนาดไซส์ก็เทียบกับอะไรดี เทียบกับตัวพวกเราแล้วกันเนี่ย ก็ประมาณตัวกันเลย ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ถ้าตามสเปคเขาเขียนอยู่ 6.2 ครับ 6.2 กิโลกรัม แต่ว่ามันเป็นแค่น้ำหนักของตัวเตาอย่างเดียวนะ ถ้าเรารวมตัวถังน้ำมันเวลาเราเติมน้ำมันใช่ไหมครับ ถังน้ำมันเนี่ยเติมได้อยู่ 4.9 ลิตร ถ้าเราเติมเข้าไปเต็มก็จะประมาณสัก 10 กิโลกว่าๆได้ครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้ เพราะงั้นเทคนิคก็คือว่าอย่าไปเติมน้ำมันเต็มครับ มันจะหนัก ตอนนี้ก่อนก็เติมน้ำมันไว้อยู่ประมาณนิดเดียวเองนะ เอาไว้แค่แบบพอใช้อ่ะ เราจะดูได้ไงว่าระดับน้ำมันเท่าไหร่ครับ มันจะมีบอกอยู่นะ เดี๋ยวยกไปให้ดูใกล้ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีระดับน้ำมันบอก หนักด้วยมือสั่นเลยอะ <laughs> ก่อนก็เติมไปแค่ประมาณ1 ใน 10 เอง เอาไว้แบบแค่พอใช้ขำๆครับ ยังไม่ถึงเวลาใช้นะ กะว่าจะเอาไปใช้หน้าหนาว ไม่รู้ปีไหนชาติไหนจะได้ใช้กัน โอเค สำหรับตัวตะเกียงอันนี้นะครับ ถือว่าเป็นตะเกียงแล้วกัน เพราะว่าต้องใช้ไส้ตะเกียงนะ ไส้ตะเกียงแบบไส้ตะเกียง น้ำมันก๊าซเลยอะแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นเส้นๆนะมันจะเป็นวงๆ สำหรับ วิธีที่แบบถอดไส้ใส่ไส้นะครับก็นี่ ตรงนี้เราสามารถดึงตนละ นี่เราสามารถดึง ตัวหูหิ้วตะเกียงออกมานะครับดึงมาแบบนี้ปึ๊บ นี่ แบบนี้ แล้วก็แยกชิ้นส่วนเขาได้ นี่เตาที่บอกนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเฟส แบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำเราวางหม้อเหมาะกับวางหม้ออุ่นอาหารมากกว่าเนาะไม่เหมาะกับผัดอ่ะ เพราะว่าถ้าเราผัดแล้วเดี๋ยวน้ำมันกระดงกระเด็นแล้วจะเสียใจกันเปล่าๆครับ แล้วเราก็สามารถดึงโป๊ขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดึงให้ดูนิดนึง มันก็จะมีที่ใส่ไส้นะ เราดึงไอ้ตัวดำๆนี้ออกแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไส้อยู่ด้านใน พี่ๆก็จะเห็นมันจะเป็นวงไส้อะนะเราก็เอาไส้ใส่ได้เลย ประมาณนี้ โอเค
ทำไมหมวกมันเบี้ยว เนี่ย
หมดไหน
ตั้งใจว่ามันเบี้ยวจริง
ยุบ เข้าไปแล้ว
อ๋อมันตั้งใจมันจะได้หลบ
มันตั้งใจหลบหูตะเกียงครับทีนี้ พอมันเข้าไปแล้วเสร็จ
จุดเลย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 
ปุ๊บ แนะนำอีกนิดนึงก็คือว่าก่อนจะจุดเราต้องมาใส่ถ่านมันก่อนอันเนี้ย นี่
สี่ก้อน
ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ4ก้อนนะ เป็นถ่าน ไซส์ใหญ่อะใหญ่สุดเลยในเซเว่น
ถึงตรงใส่ถ่านก็ไม่เอาละ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันในช่องนี้ได้เลยน้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็สั่ง Shopee ดีกว่า ถูกกว่าครับ สั่งออนไลน์มา ส่วน สำคัญก่อนที่เราจะเริ่มจุดเราต้องรู้ว่ามันดับยังไงก่อนใช่ป่ะ <laughs> มันไม่ได้แบบว่าดับอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มดับนะเวลาจะดับก็กดลงไปเลย โอเคเนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ เสียงมันจะดังนิดนึงอย่าตกใจทีนี้ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้เปิดรับอากาศ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนครับเดี๋ยวไว้จุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยสาธิตทีเดียวเอาล่ะทีนี้ก็มาจุดการจุดง่ายๆเลยการเป็นคนจุดไหม
เออเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
<laughs> ครับตอนจุดก็หมุนไปทางสีแดงๆนะ ให้มันดังตี๊ด ติดแล้ว พึบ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 แล้ว แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็ยกขึ้นมาเลย ตอนนี้ไฟมันก็จะเริ่ม ไหม้ไส้ครับ แล้วก็ยกเพื่อเติมอากาศให้เขาหน่อยนะ ช่วงแรกมันจะได้ติดเร็วๆครับ ไฟมันก็จะลุกแล้วครับ แค่นี้ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ไฟแรงๆอ่ะ ก็เปิดตัวช่องนี้เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ยกขึ้นเลยครับ มันก็จะดูเปลวไฟได้ แล้วก็ดูว่าแบบ ให้อากาศเข้าไปได้ดีขึ้น ทีนี้เดี๋ยวทำไมเขาถึงเรียกว่า Rainbow Stove เพราะว่า มันก็จะมี แสงสะท้อนนะครับ เปลวไฟขึ้นมาเป็นวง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 ตรงโป๊ะเราเนี่ย ต้องรอให้ร้อนๆก่อนนะครับ สักพักก็เดี๋ยวจะเห็น ก็ใช้เวลาจุดพอสมควรเลยเนาะกว่ามันจะเริ่มร้อน ตอนนี้เราก็รอครับ
อยากกินแล้วอ่ะชาอ่ะเมื่อไหร่น้ำจะได้พี่ รออยู่
อ๋อ เดี๋ยวพอแบบเราจะรู้ได้ไงว่าเขาร้อนได้ที่แล้วนะ ก็ดูที่เปลวไฟอะครับ ถ้ามันขึ้นมาเต็มวง แล้วเนี่ยก็แปลว่า ใช้ได้แล้ว เปลวไฟ
อ้าว
เดี๋ยวเร่งไฟให้เขาก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว
ว้าว
โอเค ก็ตอนนี้ ตรงที่กรนั่งเนี่ย เริ่มเห็นเป็นวงชั้นๆแล้วนะ ไม่รู้ว่ากล้องนู้นเนี่ยจะเห็นหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราใช้กล้องนี้ถ่าย ไปถ่ายเองแบบสด
เดี๋ยวกล้องนี้ถ่ายสดๆไปให้ดูที
ๆถ่ายแนวนอนไหมแฟน
นี่ถ่ายย้อนสวนเลย นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นวงๆซ้อนขึ้นไปนะครับ โอเค ตอนนี้ของเราก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะ ก็ ถามว่าฮีเตอร์เนี่ย มันร้อนมากไหม คำตอบก็คือมัน พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็คือร้อนมากนะ เอามืออังอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรานั่งอยู่ไกลๆอ่ะเราก็จะได้ไอร้อนจากมันมาเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเปิดเราอยู่ในพื้นที่ปิด พอสมควรนะครับ เหมือนกับเราอยู่ในห้องแอร์ เราอยู่ในห้องอะไรเงี้ย แล้วเราจุดเขาในห้องอ่ะ อุณหภูมิมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าต้องมีระบบระบายอากาศที่ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะ อับ แต่ว่าก่อนเห็นเมืองนอกอ่ะ เขาก็เอาไปใช้กันนะ ในเต็นท์เลย ก็ดูโอเคครับ ที่ญี่ปุ่นน่ะ แอบดูมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อย่างที่สามมั่ง
อืม
นอกจากเป็นตะเกียงเป็นฮีเตอร์ได้ใช่ไหม ก็ยังเป็นเตาได้ด้วย
อืม
เดี๋ยวดูดิว่าแบบกอนยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ นี่ครับ ผมใส่น้ำไปในเจ้ากาของเรานะ ใส่ลงไปพอสมควรเลยอะ ครึ่งกานะครับ ประมาณครึ่งกา เดี๋ยวจะดูว่าแบบ ที่บอกว่าต้มน้ำเนี่ย ต้มได้จริงหรือเปล่า นี่วางไว้บนนี้เลย พอดีกันเลยนะ เนี่ยสำหรับใครที่มีไฟเมเปิลหรืออะไรทำนองเนี้ย ไซส์กาพอดีเลยครับ ส่วนพี่ๆที่แบบกังวลว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่จัง เอาไปแคมป์ไหวไหมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่น่าไหว
ก็ต้องมีรถอะเนาะ
<laughs>
ต้องใส่รถไปเลยอะ เตรียมพื้นที่ให้พิเศษ เส้นผ่านศูนย์กลางของไอ้ตัวฐานมันอะ ประมาณ 40 เซนครับ สำหรับคนที่จะไปหากระเป๋าอะนะ ก็ประมาณ 40 เซน แล้วรู้สึกว่าความสูงนี่ประมาณ 50 เซนได้ นี่ได้ยินเสียงดึดๆๆๆๆอยู่นะ ทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่า พอน้ำเดือดแล้วเราจะเอากาเราออกยังไง
เติมเลยเติมให้ด้วย
ระหว่างใช้เราก็ดูระดับน้ำมันไปได้นะครับ
ดูยังไงอ่ะ
เนี่ยมันมีเกจอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอ้น้ำมันจะหมดด้วย
ใช่ เติมไปไม่เยอะ กลิ่นจะได้ไม่ออกเยอะนะครับ
อันนี้มีไว้ทำไมอ่ะ
อันนี้ เรื่องสำคัญเลย ไอ้เตาเนี้ยเราต้องวางอยู่ในพื้นที่มันแบบว่าไม่เอียงอะนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพื้นมันไม่เอียง เพราะว่าถ้าพื้นเอียงแล้ว มันมีสิทธิ์ที่ไฟเรามันจะไม่เป็นกลมใช่ไหมครับ เรารู้ได้ไงว่าพื้นมันไม่เอียง เขาก็จะมีตัววัดระดับมาให้นะ นี่เลย เป็นโซ่แล้วก็มีลูกตุ้มครับ เราก็ดูว่าลูกตุ้มเราอะมันเอียงหรือว่ามันตรงหรือว่ามันอะไรไหม เราก็พยายามทำให้ลูกตุ้มเราอะมันอยู่ตรงกลางอะนะครับ ก็จะได้ระดับแล้ว
อ๋อ ทำไมไม่แกะป้ายราคาออกไปบาร์โค้ด
เออ ยังไม่ได้แกะเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราอ่ะ ซื้อมาเพื่อแบบจริงๆเราตั้งใจอยากจะเอามาใช้หน้าหนาวนะ แต่ว่ามันหมดหนาวซะก่อน
มันมาไม่ถึงสักที
ใช่ มันมาช้าไปหน่อยครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรา จะเอาไปใช้ที่หน้าหนาวสักที่นึงอ่ะ เออ นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นตอนลุยหน้างานจริงอ่ะ ก็ติดตามช่องเราไปจนถึงหน้าหนาวนะครับ
โอ้ย commitment ด้วยอ่ะพวกเราอ่ะยังจะไปหรือเปล่า
เออ แล้วพวกเรายังจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs>
เออ ได้ยังน้ำมาได้ยัง
เออ ได้ยินเสียงป๊อแปะป๊อแปะอยู่นะ ไม่รู้เดือดยัง
ร้อนไหม
ร้อน
ขอ75องศา
ร้อนมากการลองเอามืออังดูหน่อย
ไม่เอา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 
ไม่มากหรอก จับได้จับได้
ร้อนร้อน ข้างๆยังร้อนเลย
เออ ใช่ เหมือนไอร้อนมันออกมานะ แล้วเขาจะมีพัดลมอะครับ เอาวางไว้ตั้งตรงนี้มันจะเป็นพัดลมไอร้อนนะ วางไว้ตั้งแทนที่กาเนี้ย พอไอร้อนมันขึ้นมาใช่ไหม
เอาพัดมา
พัดลมมันก็จะเหมือนหมุนเองอะ เออ หมุนเอาไอร้อนให้เราอะครับ อันนั้นก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะ แต่ก่อนยังไม่กล้าซื้อมา ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยใช้กันหรือเปล่า แต่ว่ากลัวว่าแบบพัดลมอันนี้มันจะเปลือยไงครับ เปลือยใบพัดอะ
อ๋อ
แล้วแบบกลัวว่ามันจะอันตรายไง เออ ก็เลยเดี๋ยวขอลองดูไปสักพักก่อน เอาลองใช้ดูก่อน ถ้าไม่ work เดี๋ยวอาจจะเอาพัดลมมา แต่ดูแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะ ร้อนอะ เหงื่อออกเลย
อ่ะหรืออาจจะร้อนอยู่แล้วก็ได้
เออหรืออาจจะร้อนอยู่แล้ว จริงๆวันนี้ฝนมันเพิ่งตกนะ อากาศมันค่อนข้างเย็น เลยมารีวิวเจ้าตัวนี้ ถ้าไปจุดตอนร้อนๆนี่หนักเลย แต่ว่ามันก็ เพิ่มได้ประมาณสัก 3-4 ถึง 5 องศานี่แหละ ถ้าให้เดานะครับ แต่เท่าที่ดูในกล้อง เหมือนในกล้องก็จะเห็นมันเป็นชั้นๆอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่ว่ามันอยู่ที่มุมเรามองอะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงอะเราจะมองไม่เห็นชั้นเลย แต่ถ้าเรามองจากตรงกลางๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาประมาณสัก พอสมควรเลย 5 ชั้น เออ แล้วแต่ว่ามุมที่เรามองมันเป็นมุมไหนนะครับ มันใช้การสะท้อนแสงเอานะ สะท้อนหรือหักเหเนี่ยแหละ สักอย่าง การจะได้กินชาไหม
75องศา พอเนี่ย
หรอ
อืม เขาว่าถึงแล้วแหละ
ได้ยินเสียงน้ำมันบึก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 อยู่นะ
อืมได้ยิน ไปแล้วมันจะหยิบออกได้เหรอมันจะไม่ร้อนเหรอ
นี่ไง
ต้องมือแฟนเยอะให้
หยิบได้อยู่ครับพอไหวพอไหว แต่ว่ามันจะมีบริเวณที่ห้ามไปโดนนะครับ เดี๋ยว test ให้
<laughs> ดีเอะไร
เฮ้ยแฉ่งนี้ไม่ร้อนนะแฉ่งนี้แค่อุ่นๆแต่ว่าตรงเหล็กตรงเนี้ยรับประกันร้อนแน่เพราะว่าเพื่อนเคยโดนแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> จริงแต่ว่าตรงแฉ่งอ่ะแฉ่งนี้พอได้อยู่นะแฉ่งนี้
เพื่อนคนไหนอ่ะ
ที่ทำงาน
อ๋อ <laughs>
ก็จริงๆมันเป็นตะเกียงที่แบบเหมือนจะไม่ได้ให้แสงอะไรเยอะขนาดนั้นเนาะ
อืมเน้นร้อนอ่ะมันเป็นฮีตเตอร์
เน้นแบบบรรยากาศมากมากกว่า
เน้นสวยงาม
ใช่
โหพูดแล้วไม่อยากได้
แต่ว่าเคยจุดตอนกลางคืนมันก็
ก็สวย
สวยอะสวยจริงๆใช่
ก็สวยอยู่
คือแบบถ้าพี่นั่งกันธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ได้นั่งทำงานหรืออะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยถือว่าพอเลยแหละ แล้วปกติเวลาน้ำเดือดมันจะออกควันมันจะออกไหมกาเนี่ย
ออกนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ
<laughs> เอาแล้วสงสัยต้องมาลุ้นกันแล้วว่าน้ำจะเดือดไหมครับ
ไม่แต่ว่าเขาไม่ใช้ถึงน้ำเดือดอะหรือว่าแฟนอยากลองเตา
อยากลองเตา
อ๋อ ไม่ได้ตกลงกันก่อนเลยแล้วแต่
เรา เออ
ทำไรทำไร
<laughs>
มันเนี่ยมันนั่งอะคือมารอกินชาอย่างเดียวนะ
อืม เนี่ยก่อนเอาอะ เนี่ยก่อนเอากาแฟซองมารอกินแล้วเนี่ย
เนี่ยกินกาแฟซองเนี่ย
<laughs>
กินกาแฟซองด้วยอ่ะ
กินกาแฟซองด้วย
<laughs> กานี้มันใส่น้ำได้เท่าไหร่อ่ะ ว่าใส่น้ำมาประมาณเท่าไหร่
ครึ่งกา
ครึ่งกาเหรอ มันจะพอชงเราสองคนเหรอ
มันจะชงได้หรือเปล่าก่อน
<laughs> ของเราชงได้เราว่าถ้าชงน้ำมันก็ไม่ต้องเดือดหรอก
เออแต่บอกพี่ๆไว้ก่อนเลยนะไม่ว่าน้ำจะเดือดหรือไม่เดือดอ่ะ เราจะเอาคลิปนี้ลงเรียวๆกันเลย
เดียว
<laughs>
เอาเทอร์โมมิเตอร์มา
เออเออเออก็ดีนะเดี๋ยวไปเอาเทอร์โมมิเตอร์มา
เออเดี๋ยวไปเอามา เนี่ยเร็วๆจังวะ
แล้วการก็ล้างเทอร์โมมิเตอร์ก่อนนะ
ได้จ้ะ ยุนรถ
เออเดี๋ยวเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดกันเลยดีกว่า เราจะได้วัดด้วยว่าแบบ ใกล้ๆเตากับ ไกลๆเตามันต่างกันเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนขอแอบดูหน่อยดิทำไมมันแบบ ว่ามันมีแนวโน้มไหม โอ้มีควันเอ้ยมีฟองอยู่นะครับน้ำมีฟองอยู่นะ เดี๋ยวการลองวัด อุณหภูมิข้างนอกนะครับว่ากี่องศาแล้วเดี๋ยวเราเช็ดแล้วใช่
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็วัดว่าใกล้ๆเตาเราเนี่ยประมาณกี่องศานะ
เออ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยการ
โหยเห็นอุณหภูมิข้างนอกแล้วแบบ
อะไรอ่ะ
อยากกลับบ้านเลยอ่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ31
โชว์หน่อยโชว์
มันยังไม่นิ่งเลยค่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะ
โอเคครับ นี่ 30.4 30.4ครับภาพสะท้อนนะ
สุดยอด
โอเค
แต่มันเป็นฮีตเตอร์ไหม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปวัด ตรงฮีเตอร์นะว่าเท่าไหร่
เป็นฮีตเตอร์ไหมไม่ต้องฮีตเตอร์ หรือว่าข้างบนดี
นี่ตอนนี้การเขาก็กำลังวัดอยู่ครับ
ข้างบนนี่
อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะการ
ตอนนี้สามโอ้ตอนนี้ 44
โอ้ 44แล้ว 50
อุ้ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเทอร์โมมิเตอร์พังแล้ว
59.1นะครับ60
พอแล้วเป็นโควิดแล้วท่าทาง
<laughs> ยิ่งกว่าโควิดอีก โอเคนี่ประมาณ63ได้อ่ะ ร้อนมากอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้ควันก็เริ่มออกแล้ว
ต้มน้ำได้แหละ
มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันเดือดไม่เดือด ตอนนี้ควันมันก็ออกจาก กาแล้วนะ อ้าวแล้วทีนี้ร้อนละ เดี๋ยวหาจุด landing ก่อนหาจุด landing
วางบนโต๊ะได้ใช่ไหม
เอ๊ะก่อนว่าก่อนไปเอาผ้ามาดีกว่าเพื่อความชัวร์ โอเค
โอ้ตาย
ชึบ ตอนนี้ควันก็ออกแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้ว ทุกคน สรุปว่าต้มน้ำเดือดได้นะครับ
<laughs> ร้อนอะ
ร้อน
ร้อนแล้วยังจะพยายาม
ร้อนมากแล้วพยายามด้วย อ่ะเอาไป
โหเอาไปแบบ อุ้ยถือได้ยังไงเนี่ย
เห็นไหมต้องใช้ผ้าเลย
สุดยอดอะ
ก็คือ work อยู่นะ
work อยู่ work อยู่
ใช้ได้ เราใช้อุ่นอาหารอะไรเงี้ย work หมดเลยมั้ง
ใช้200ไม่น่าหมดหรอกนะ เอาเท่านี้ก่อนนะ
เอาไป200เลย เอาไป200เลยเดี๋ยวผิดสูตร
ไม่หรอก
โอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่ใส่น้ำเอาอันนี้หรืออันนี้
เอา นู้น
คาราเมลแล้วกันนะ
เข้าใจว่าเป็นขนมเลยซื้อมา
เข้าใจว่ามันเป็นแบบเหมือนเอาไว้ใส่เป็นน้ำตาลใส่กาแฟอะไรเงี้ย ขี้เกียจพกน้ำตาลไปไงเข้าใจว่าเป็นน้ำตาลก้อนเอาไว้คาราเมลไว้ใส่กาแฟไม่ใช่ 3 in 1 มาเลย ใส่ให้มัน200ไปเลยกัน คิดสูตร
อีก2 กรัมเองนะกรเราไม่สามารถตวงน้ำ2 บลได้ละก่อน
โอเค
<laughs> จ้า กลัวฝาจะตกลงไปด้วย เดี๋ยวขอโทษหน่อย
ถือว่าเราได้กินกาแฟอยู่นะ เอาล่ะทีนี้มาดูวิธีการดับนะครับ
โอ้ย
จริงๆเราเร่งหรี่ไฟได้นะพอไฟมันแรงไฟเราหรี่ได้เนี่ยครับ เร่ง เห็นไหมในกล้องเห็นอยู่เนาะ แล้วก็หรี่ได้ตรงนี้เลยแต่ว่าเราดับจากตรงนี้ไม่ได้นะถึงเราจะหรี่สุดก็เหอะนะครับ เพราะงั้นวิธีที่เราจะใช้ดับจริงๆก็คือ กดตัวนี้ครับ กดลงไปเลย มันก็จะเด้งแป้งเรียบร้อยเป็นอันดับแต่ว่า เราต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยนะถึงจะหายร้อนถึงว่าเขาจะดับแล้วก็เถอะเนาะ
ใช่
ข้างบนอะไรตรงนี้ยังร้อนอยู่แล้วตอนนี้กลิ่นน้ำมันก๊าซนะสำคัญเลยทุกคนก็จะได้หอมฉุยแล้วทีเนี้ย <laughs> หมดพอดีเลยป่ะน้ำกัน
พอดีเลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้ได้ก่อนกาการก็ได้กินชาแล้วก็กาแฟนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้โหน้ำมันก๊าซหอมฉุยเลยอ่ะ
หอมฉุยเลยดีไม่ดีเนี่ย
ดีไหมเหรอตอนจุดอ่ะไม่มีกลิ่นน้ำมันก๊าซ
อ่า
แต่ว่าตอนดับอ่ะ อันนั้นแหละสำคัญกลิ่นน้ำมันก๊าซจะอยู่จนกว่ามันจะหายร้อนนะครับพอมันหายร้อนมันก็ถือว่า ไม่ค่อยมีกลิ่นเลยนะไม่มีเลยด้วยซ้ำ ยกเว้นเพื่อนจะทำหกตรงเนี้ยถ้าอย่าทำหกเชียวนะครับตอนเทอ่ะ ถ้าหกเนี่ยรับประกันว่าต้องมันแน่นอน
ได้ได้
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ จุดประสงค์ของเตาแล้วก็ ตะเกียงแล้วก็ฮีเตอร์3ตัวนี้ก็ถือว่า ผ่านอยู่นะ แต่ว่า
ขอให้มีโอกาสได้ใช้เถอะ
ขอให้มีโอกาสได้ใช้บ้านเราจะใช้ยากครับก็เน้นสวยๆไปแค่ตั้งมองมันเฉยๆก็ดูมีความสุขแล้วครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ลากันไปก่อนนะ ไปกินกาแฟแล้วก็ชาดีกว่าบ๊ายบาย